เนื่องจากว่าระยะเวลาเอ่ยอะไรเอ่ยมันมีเท่านี้อะไรนะ
You ชอบพูดว่าอะไร
โอเรนทัล
Orientation Day รวมไปถึงเขาเรียกอะไรคำนี้สถานะนั้นไม่ติ๊กติ๊ก
ไม่รู้
ทำเพื่อเด็กครับทำเพื่อเด็กครับ
ก็เลยได้เกิดงานวันนี้ขึ้นนะคะใครเป็นคนรันว่าอะไรเริ่มก่อนใครเป็นคนพูดอันเนี้ย
เอาเด็กมารวบรวบรวมทั้งหมดถูกไหม
มาเปิดตัวลีกครับ
ถ้าอยู่ต่อไปได้นานๆ
ขอให้ผ่านไปด้วยดีครับน้องหนูอยู่ใจแอน
มาพูดคุยมาจัดกิจกรรมประมาณนั้น
ให้คุณพ่อคุณแม่เข้าในงานก่อนวุ่นวายใช้ได้เลยค่ะบริเวณด้านหน้านะคะก็จะมีการลงทะเบียนอยู่ด้านหน้าพ่อแม่เข้าได้แล้วน้องๆหาโค้ชตัวเองนะคะคุณพ่อคุณแม่เข้าได้เลยนะคะเราเริ่มแล้วนะคะ
ก่อนที่จะเป็นแรปเปอร์รู้ไหมว่าผมอยากเป็นนักกีฬาอะไร
สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงอยากให้เด็กๆจำวันนี้ไว้ว่าการเป็นนักกีฬาของหนูๆทุกคนนะมันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรา เปิด อี พี ต่างๆนานาวันนี้นะคะเราก็จะเปิดกันง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าเราจะหาอะไรที่มันเป็นพิธีรีตองไม่ได้เนื่องจากว่าระยะเวลาเอ่ยอะไรเอ่ยมันมีเท่านี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับใครที่รักในเด็กๆงานนี้งานเด็กอีกแล้วไม่เคยเล็กเสมออาทิตย์ก่อนก็เด็กนั่นก็เด็กอันนี้ก็เด็กเด็กเด็กอีกแล้ว <laughs> งานนี้เป็นงานชื่อว่า วาย บี แอล อะไรนะ
You ชอบพูดว่าอะไร
Oriental
Orientation Day
Orientation Day
ก็คือหลังจากที่เราได้คัดเลือกเด็กมา เก้าสิบหก คนเราก็จะมารวมกันเป็น Community ของ YBLTHAILAND Season หนึ่งนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันว่าซีซั่นนี้มันจะมีอะไรบ้างเขาจะได้เจอกับอะไรบ้างเขาจะมีประสบการณ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็รวมไปถึงเขาเรียกอะไรคำนี้สถานะนั้นไม่ติ๊กติ๊ก
ไม่รู้
มุมมอง
ทัศนคติทัศนคติ
สถานะนั้นไม่ติ๊กติ๊ก
ทัศนคติ
อ่าของการเป็นนักกีฬาครับ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเขายังไม่รู้เลยนะว่านี่อะไรทำไมอะไรอะไร วาย บี แอล คืออะไรคือจริงๆแล้วจะบอกว่าพี่เวย์ไปถึงแล้วตรงนั้นไทเอาแล้วเลือกแล้วประเด็นคือเราสองคนได้ทำการจัดลีกบาสเกตบอลขึ้นมาในระยะเวลา สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เตรียมงานกันมาเยอะมากแล้วก็ลีกบาสเกตบอลที่ว่าเนี่ยเป็นเด็กอายุ สิบถึงสิบสอง ซึ่ง สิบถึงสิบสอง เนี่ยในอายุเนี้ยค่ะจะเป็นรุ่นที่เราเห็นว่าแน่ๆแล้วก็เป็นรุ่นที่ลูกเราอายุวัยนี้อยู่เราก็เลยคิดว่าไม่มีลีกในช่วงวัยนี้เลยเพราะว่าจะมีเด็กๆอ่ะจัดบาสเกตบอลซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์แต่มันไม่มีการทำลีกขึ้นมา
ครับทำเป็นทีม
ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าคนนี้เขาก็เลยคิดว่าเราว่างเนาะแล้วเราก็มีงานไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตอะไรช่วงนี้แล้วก็กิจการก็ไม่ค่อยเยอะไม่ได้เดินทางอะไรบ่อยๆไม่ได้มีภาระมากมายทำลีกเลยดีกว่า
ทำเพื่อเด็กครับทำเพื่อเด็กครับ
ก็เลยได้เกิดงานวันนี้ขึ้นนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้าตาของเด็กที่ผ่านการคัดเลือกจากสามร้อยคนนะคะมาเป็นเก้าสิบหกคนซึ่งจะมาอยู่ในงานวันนี้และจะบอกว่าเป็นครั้งแรกนะนะเชื่อว่าในประเทศไทยที่จะเกิดการจัดงานแบบนี้เกิดขึ้นให้กับเด็กให้เขาได้รู้สึกว่าการเป็นนักกีฬาของเขาอ่ะผู้ใหญ่เห็นความสำคัญและมันยิ่งใหญ่มากๆเดี๋ยวค่อยติดตามกันแล้วกันค่ะตอนนี้นะคะขอ recap ทีมที่มีอยู่เท่าที่มีนี่แหละค่ะมารวมตัวกันเพื่อจัดงานให้เด็กประชุมทีมก่อนเริ่มงานกันเลยค่ะ
YBL Thailand
ใครเป็นคนรันว่าอะไรเริ่มก่อนใครเป็นคนพูดอันเนี้ยก็ประมาณบ่ายโมงสี่สิบเนี่ยแหละแต่แค่ว่าเราอยากเอาว่าบ่ายโมงสี่สิบเป็นที่ตั้งเผื่อ
แล้วที่ไหน
late เผื่ออะไรอย่างเงี้ยพี่โจพอตรงนั้นปุ๊บนักข่าว move เสร็จ
เอาเด็กมารวบรวบรวมทั้งหมดถูกไหม
อ่ะ เอาแจงมาดิเออต้องมานั่งตรงนี้ก่อนทีนี้ตอนนี้เมื่อทุกคนแต่งตัวกันหล่อเนาะไม่เหมือนกันแล้วจะรู้ไหมทีมยังไงเนี่ยเปลี่ยนเสื้อให้เหมือนกันได้ไหมเอาให้ครบทุกคนสนงสแนปบ้างแล้วก็ภาพรวมบนนี้
มาเปิดตัว วาย บี แอล ครับ พยายามสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ๆ ให้ขึ้นมา คือเราเราจะได้คัดเด็กได้ เพื่อสำหรับอนาคตของบาสไทยครับ ถือว่าใหม่ในวงการแต่ก็พยายามจะให้อยู่ต่อไปได้นานๆ
วันนี้มา orientation Y B L ครับ
ขอให้ผ่านไปด้วยดีครับ มาเชียร์เพื่อนค่ะ เพื่อนหนูอยู่ Flyer แต่น้องหนูอยู่ Giant
มาปฐมนิเทศบาสลีกครับ
วันนี้มางานปฐมนิเทศ วาย บี แอล ของแต่ละทีมครับ
มาเปิดตัวลีกครับ เตรียมความพร้อมตั้งแต่สิบโมงครับ
มันดูสนุกดีอะค่ะ เพราะว่ามันสนุกแล้วมันมีทีมเวิร์กอะค่ะ
สวัสดีครับผมโค้ชเสือครับจากทีมสยามฮูเปอร์ครับเดี๋ยวพูดผิดวันนี้ก็เป็นงาน meeting สำหรับนักกีฬาแล้วก็ผู้ปกครองในลีก วาย บี แอล ครับเป็นการนัดมารวมตัวกันแล้วก็มาพูดคุยมาจัดกิจกรรมประมาณนั้นจริงๆเด็กๆทุกคนที่เข้ามาเล่นลีกเนี่ยพวกเขาเองค่อนข้างมีความพร้อมอยู่ระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ตัวโค้ชเองก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นอยู่พอสมควรเลยเพราะว่าเด็กจากหลายๆที่เนี่ยเข้ามาร่วมร่วมในทีมพยายามจะทำให้ดีที่สุดครับ
เมื่อกี้ก็มีการสัมภาษณ์สื่อไปเรียบร้อย ซ้อมเรียบร้อย ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้น้องๆนะคะ เริ่มให้คุณพ่อคุณแม่เข้าในงานก่อนวุ่นวายใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายเขามีไฟให้ อันนี้จะถ่ายก่อนเลยใช่ไหมตาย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 
งานบาสแน่นะ
งานบาสแน่ นี่งานบาสแน่นะ อันนี้งานบาสแน่นะ คิดถูกมากว่าไม่เอาลูกบาสมา เดี๋ยว เดี๋ยวโค้ชรวมตัวเด็กของโค้ชเลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค คุณพ่อคุณแม่เข้านั่งได้แล้วนะคะ เขาไปนั่งได้แล้วพ่อแม่เข้าก่อน ไปจองเลยค่ะ
มันมีพวกอยากได้การ์ดบ้างอะอยากได้การ์ดที่คนมี
เอาทำไมยังไม่ไปลงทะเบียนอ่ะ
เอาลงไม่ได้อะตอนนี้
บริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะมีการลงทะเบียนอยู่ด้านหน้าพ่อแม่เข้าได้แล้วน้องๆหาโค้ชตัวเองนะคะ อ่าคุณบุรินทร์ลงทะเบียนค่ะ
ผมชื่อบุกรินครับ แบงกอกไจแอนท์ครับ
อืม
คุณมุกลินซีทที่นั่ง
ไหนชื่อ
เอช สิบนะครับ เดี๋ยวนั่งที่นั่งตามนี้นะครับผม
ได้ครับ ขอบคุณครับ
อ่าไหนถือชูกล้องหน่อย บัตรนักกีฬาเนี่ย มองกล้องพี่มาร์กหน่อย โอ้โห เชียร์ทีมไหน แบงคอกไจแอนท์นะครับ สีเขียวครับน้องคนนี้ ตรงนี้นะคะเราก็จะมี merch ให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเชียร์น้องๆกันได้นะคะ เฮ้ยเฮ้ยผิดอยู่ผิดกลุ่มอยู่ผิดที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 ม ไปไปอันนี้เป็นทีมของลูกชายนะคะ Bangkok Giant เรื่องมันเป็นแบบนี้แหละค่ะ อ้าวนี่เป็นอะไรเนี่ย นี่ทีมอะไรอ่ะ
ไม่หนูมาเชียร์เพื่อน
อ๋อ หนูมาเชียร์เพื่อน เป็นพิธีกรให้หน่อยเร็ว โจโจ โจมา run number เร็ว
โจ run ของเลเวนอยู่พี่
คุณพ่อคุณแม่เข้าได้เลยนะคะ เราเริ่มแล้วนะคะ เด็กๆ have fun enjoy เดี๋ยวเราจะเริ่มงานแล้วนะคะ เดินเข้าไปอย่างสง่าผ่าเผยโค้ชครับฝากบอกตอนที่เวลาขึ้นไปเดี๋ยวบนเวทีอ่ะ ถ้าถือกระบองอยู่อย่าเอากระบองขึ้นไป เอากระบองวางที่โต๊ะที่เก้าอี้ตัวเองนั่ง นะ เอาแล้วนะ พี่แนท เดี๋ยวพอหนูนั่งปุ๊บประตูปิดแปลว่าที่นั่งอะเหลือแล้ว พี่แนทเอาใครไปนั่งก็ได้ พร้อมไหมคะ จะปิดประตูแล้วนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ YBL Thailand Orientation สองพันยี่สิบสี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนนะครับ แล้วก็รวมไปถึง baller ทุกคนนะครับผม ก่อนที่จะเป็นแรปเปอร์อยากรู้ไหมว่าผมอยากเป็นนักกีฬาอะไร
สไลเบอร์ครับขอเสียงปรบมือโค้ชนะครับพี่ปอบ
ก็สวัสดีนะคะ เสียงแหบมากเลยค่ะเพิ่งจะหายไม่สบาย ก่อนอื่นนะคะนานาจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีใจมากๆ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญในวันนี้ไม่มีใคร จะ ชนะไปกว่าเด็กทุกคนที่อยู่ที่นี่ เก้าสิบหก คน สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง อยากให้เด็กๆจำวันนี้ไว้ว่า ทุกคนเป็นนักกีฬาและผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะส่งบอกให้ทุกคนรู้ว่าการเป็นนักกีฬาของหนูๆทุกคนน่ะมันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราตบมือให้กับตัวเอง เก้าสิบหก คนค่ะ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกคนผู้ปกครองค่ะตกบกพร่องอะไรยังไง เราเพิ่งซีซั่นแรกกันนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เด็ก เก้าสิบหก ทำกันเอง organizer ไม่มี ได้ประมาณนี้แหละค่ะ เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ส่งเจอร์ซี่ให้กับเด็ก เก้าสิบหก คน เปิดตัวทีมเป็นเรียบร้อยกับซีซั่นแรกของ
อ่าฮะ
วาย บี แอล แต่ว่าต่างๆนานาก็จะไปพยายามแอบเก็บเบื้องหลัง เห็นความเคลื่อนไหว
อือฮึ
เห็นเกมการแข่งขันตลอด สาม เดือนนะคะ ให้ได้ชมกันด้วยนะคะ
yes yes
แล้วก็วันนี้ก็
ขอบคุณน้องๆ ผู้ปกครองทุกคนนะครับโค้ชแล้วก็ทีมงาน วาย บี แอล ขอบคุณนานา
ขอบคุณเมีย
ก็อยู่ชื่อนานาป่ะ
เออใช่ ขอบคุณสามรอบ
ขอบคุณนานา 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 ครับ
ดีมาก <laughs> แล้วติดตามกันนะคะ ฝากด้วยเด็กๆทุกคนนะคะ อยากให้ไม่ใช่แค่เฉพาะครอบครัวของน้องๆเท่านั้นนะคะ เราอยากฝากถึงประชาชนทุกคนเลยนะคะ กระจายออกไปว่าวันนี้เรามีลีกบาสเกตบอลสำหรับเด็กรุ่น สิบถึงสิบสอง แล้ว อยากให้ทุกคนนะคะ มาติดตามแล้วก็ชื่นชมผลงานและพัฒนาการของเด็กๆ เด็กวันนี้นักบาสตัวน้อยๆวันนี้ไม่แน่นะ อนาคตอาจจะเป็นนักบาสผู้ยิ่งใหญ่ของระดับประเทศระดับโลกก็เป็นไปได้ ติดตามกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นานาด้วยนะคะ มันไม่ตรงกัน
ไม่ใช่ ใช่ครับ เมื่อกี้ผมบอกบอกจะกินจะกิน
อืม
แต่เดี๋ยวเวลาเราทำเราทำตารางไปให้โค้ชด้วย แล้วก็เดี๋ยวถามอธิบายในนั้น
เออ ไม่สวย
ลงบนเวที
รอแป๊บนึงนะคะเด็กเปิดรอเจ้าหน้าที่เปิดไฟอยู่
เราแค่ไม่ได้ซ้อมคิวสคริปต์กับภาพ
แล้วทำไมมันดูน่าเกลียดนะคะ
มันไม่ตื่นเต้นมันมีแค่เป็นคนที่พอทำแล้วอยากให้มันดีที่สุดแบบมันไม่ตื่นเต้นมันติดขัดแล้วมัน มัน
แล้วมันติดขัดตรงไหนคนเขาไม่เข้าใจหรืออะไร
มันน่าจะตื่นเต้นกว่านี้